คลิปนี้เป็นการรวมมิตรคลิปมีมที่หายไป แต่เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ เธอกำลังอ่านหนังสือทำยังไงให้นอนหลับ หนังสือนี้ได้ผลจริงฮะ
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า โกรธคือโง่
ปีโป้นะแกะยาก มึงออกแบบให้มันแกะง่ายๆหน่อยได้ไหมกูแกะมา10 ชาติแล้วเดี๋ยวกูจะไม่ได้กินเลย
อ้อยมียังกินบ่อ้อยขอเด้อในบ่อนี้เด้อนี่เห็นต้มหัวมันไม่บักหลายหัวนี่ขอเด้อเฮ้ยนี่มัน
การกล้วยสามโอ้ไม่นะใครทำหูฟังฉันแบบนี้เนี่ยเฮ้กูทำเองแหละแล้วกูก็รู้สึกภูมิใจมากๆด้วยแมวเชี่ย
เมื่อคุณซื้อของราคาเป็นพันแต่เพื่อนบอกว่าเห็นใน Shopee แค่200เอง
อะไรนะเพื่อนอุตส่าห์กูใช้โค้ดทิปลดได้ไปตั้ง200เลยนะเพื่อนนะทำไมมึงเพิ่งมาบอกตอนกูสั่งไปแล้ววะณวิชาลูกเสือในห้องเรียนแห่งหนึ่งโอ้เด็กชายคนนี้เขาได้เกเรไปแล้วเหรอนะสาวกใจเกเรชัดๆ
บันไดรูปม้าที่ผมอยากได้โอ้โหบันไดสวยมากแกะสลักไม้สวยสุดยอดไปเลยสิ่งที่แม่ทำให้
ใช้ไปเหอะมันก็มาเหมือนกันนั่นแหละ
ผมที่ชมเธอว่าให้แต่งหน้าวันฮาโลวีนได้หลอนสุดๆไปเลยอะเธอที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยมึงว่ายังไงนะมึงว่าหน้ากูหลอนสุดๆโดยที่กูยังไม่แต่งหน้าเลยนี่นะมึงอยากได้สักหมัดไหมชายญี่ปุ่นวัย61 ปีตัดสินใจอยู่กับตุ๊กตายางสาเหตุเบื่อเมียพูดมาก
เออใช่ถ้าอยู่กับตุ๊กตายางแล้วจะหมดปัญหาเรื่องเมียบ่นตลอดไป DIY ไม่ใช่เรื่องยากนะจ้านายจ้าก็แค่เอาพัดลมมาติดใส่กับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเย็นไปด้วยแล้วจ้านายจ้าเทคโนโลยีเวอร์ชั่นอินเดีย
เมื่อตีภาพนี้เป็นสมการวงเล็บแมวบวกแมวยกกำลังกล่องวงเล็บยกกำลังกล่องทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับกูซื้อบ้านแมวแพงๆมาแต่มึงดันไปเล่นในกล่องราคาถูกๆไอ้แมวเวน
สถาปนิกออกแบบบ้านหลังนี้ได้สวยงามมากแรงบันดาลใจของเขา
ก็แค่แฟ้มเอกสารทับวางรวมกันแค่นี้ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้
ใช่แล้วล่ะความฝันอันยิ่งใหญ่อะมันจะมาจากแรงบันดาลใจเล็กๆอะ
หน้าที่ของนิ้วโป้งสามารถเอาไปปิดสวิตช์อะไรก็ได้สวิตช์ไฟสวิตช์พัดลมหน้าที่ของนิ้วก้อย มึงมีหน้าที่ชนขอบประตูชนขอบโต๊ะและทำให้กูเจ็บ
น้อง
ว่าไงคะ
พี่ชอบ
ชอบใครคะ
น้อง
ว่า
พี่ชอบ
ชอบใคร
น้อง
ว่าก็กูชอบมึงไงแล้วทำไมกูไม่เขียนมันเป็นบรรทัดเดียววะแล้วกูจะเขียนวรรคทำเพื่ออะไร
งานกีฬาสีโอ้ยเล็กนิดเดียวสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในความแตกแยกกันเพราะกีฬาเสียเงินค่าสีโดยที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย
และสุดท้ายกูได้อะไรขนมปี๊บขนมปี๊บนี่มันศึกสงครามแย่งชิงขนมปี๊บกันชัดๆไอ้กีฬาสีเนี่ยและทุกคนนะครับกีฬาสีทุกคนได้อยู่สีอะไรบ้างคอมเมนต์ทีนะครับส่วนผมอะอยู่สีแดงประจำเลย
เมื่อคุณจ้างคุณย่าให้เป็นช่าง network
โอ้โหคุณย่ากูถักสายแลนซะเป็นเปียถักผมเลยนะย่าแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูเสียบสายไหนไปเนี่ยย่าก็ไม่รู้สุ่มๆเอานะหลาน
ความรู้สึกของผมเมื่อไหว้อาจารย์แล้วอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์ครับสวัสดีครับ
คุณครูตาบอดได้ไงครับทำไมมองไม่เห็นผมเนี่ย
ผมเอาอาหารวางไว้เพื่อจะล่อแมวออกมาจากหลุมแมวออกมาครับ1ตัว2ตัวแล้วมาเป็นฝูงเลย
เฮ้ยกูว่ากูจะล่อออกมาตัวเดียวนะเนี่ยทำไมกูได้เลี้ยงแมวเป็นฝูงเลยวะ เราได้เจ้านายใหม่แล้ว
ไปเรียนนั่งคนเดียวไม่กี่คนใช้เวลาสัก 6-7 ชั่วโมงไม่ได้ความรู้อะไรสักนิดกลับบ้านอย่างภาคภูมิใจนี่แหละวิธีแห่งชายชาตรี ทำไมผมถึงชอบสาวแว่นอย่างนั้นเหรอเพราะว่าสาวแว่นเขาติดขนตาปลอมผิดที่ยังไงล่ะนี่แหละความน่ารักของเธอมันเกี่ยวกันด้วยหรือวะเมื่อเพื่อนของคุณขอให้คุณมาช่วยเล่นเกมที่คุณเคลียร์ด่านทุกด่านเสร็จหมดแล้วมันนี่เลยบักหลาหำน้อยเดี๋ยวไอ้สิสอนเองว่ามันผ่านด่านจังไดคุณและเพื่อนกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าอีกครั้งหลังจากที่เรียนจบไปแล้วเฮ้ยพวกนายคิดถึงไหมพวกตรงนี้เราเคยนั่งแล้วก็เคยเดินมาก่อนนะใช่หรือเพื่อนฉันจะจำได้เลยว่าฉันเจอเหรียญ5 บาทอยู่ตรงนี้พวกเราจะจำได้ทุกซอกทุกมุมเลยเพื่อนมันฝรั่ง3อันไม้ stick 2อันเท่ากับ pickaxe เฟรนช์ฟรายมันฝรั่ง2อันไม้ stick 1อันเท่ากับดาบเฟรนช์ฟรายตัวละคร Angry Bird ในเกมคุณที่อยากจะคอสเพย์ตามหรือว่าตัวบ้าอะไรวะเนี่ยนี่คือตัวละครในเกมและนี่ในชีวิตจริงโอ้ไม่นะนี่มันเหมือนกันมากเลยไงบอย
ไงครับพ่อ
นั่งรอวัดไข่
เขาอาจจะอยากเขียนว่านั่งรอวัดไข้หรือเปล่าเออนั่งรอวัดไข้แน่ๆเลยวัดไข่อะไรไม่มี
กล้องหน้ามือถือเครื่องละ 15,000 โอ้โหหน้าใสห่างไกลสิวกล้องหน้าโน้ตบุ๊กเครื่องละ 50,000
ทำไมคุณภาพมันเละเป็นขี้ขนาดนี้วะ
กูดูว่าภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าอบตเมื่อผมต้องอธิบายอะไรสักอย่างให้เพื่อนของผมฟัง
พิมพ์ไม่สะดวกกูขออัดเสียงไปเลยละกันมึงฟังให้หมดด้วยนะกูนึกว่ากูเป็น the rapper
หนุ่มน้อยคนนี้กำลังถ่ายรูปใต้น้ำในสระว่ายน้ำที่มีแต่ผู้หญิงเล่นหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยผมแค่ถ่ายปลานีโม
สุขาหญิง woman
เดี๋ยวสุขาหญิงทำไมมีโถฉี่ผู้ชายวะนี่มันน่าสงสัยซะจริงเลย
ความยากลำบากของคนถ่ายสารคดี
กูต้องโดนนกอินทรีเกี่ยวคอกูต้องปลอมเป็นห่านเพื่อไปถ่ายห่านของจริงและกูต้องวิ่งหนีหมีเพราะหมีมันรู้ตัวว่ามันโดนถ่ายกูถ่ายมายากลำบากขนาดไหนช่วยดูมันให้จบก่อนที่พวกมึงจะหลับก่อนเถอะ
ใช่แล้วฮะเวลาผมเปิดสารคดีผมดูทีไรอ่ะผมหลับทุกทีเลย
เฮ้ยเพื่อนท่อไอเสียมันมีตัวอะไรไต่เข้าไปไม่รู้อ่ะดูให้กูหน่อยดิกูดูแล้วเพื่อนมึงเจออะไรไหมอ่ะไม่เจอเจอแต่ความว่างเปล่า
โอ้ my god ภาพวาดแมวนี่มันสมจริงมากเลยนะครับที่มันสมจริงได้ขนาดนี้ก็เพราะว่ามันคือของจริงยังไงล่ะ
ปล่อยกูมนุษย์กูจะไปกินปลาทู
เมื่อคุณพาแมวไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
มนุษย์เนื้อนี่แพงดีนี่ซื้อกลับบ้านหน่อยละกันนะมนุษย์นะหิว DIY ไม่ใช่เรื่องยากมีพัดลมแค่ตัวเดียวก็สามารถเย็น2คนได้แค่เอากางเกงมามัดไว้อย่างนี้ไงล่ะ
เฮ้ยนี่มันอัจฉริยะผมที่ตั้งรหัสผ่านเพื่อป้องกันแฮกเกอร์รหัสผ่านของผม
รหัสผ่านกูบางยิ่งกว่าผ้าอนามัยอีกนี่มันกุญแจกระดาษชัดๆ
The Rock Hulk
เฮ้ยแมวกูหายไปไหนวะหาไม่เจอเลยอ๋อเจอแล้วกูไม่ได้เลี้ยงแมวแล้วกูเลี้ยงของเหลวแทน
ผมที่ลอยกระทงปีนี้วันนี้ผมมาลอยกระทงกับหวานใจของผมอะนะเอมี่ฟุกุดะยังไงล่ะ <laughs> ใครที่รู้นะ
เงียบๆไว้เงียบๆไว้ใครที่รู้เงียบๆไว้นะ
นี่คือสิ่งที่ผมออกแบบและนี่คือสิ่งที่ช่างทำให้
นี่คือบันไดสู่ฮอกวอตส์
สุขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชายมึงทำอะไรนะโอ้ไม่นะละตะตุยโอ้ไม่ละตะตุยตุยไปแล้วโน
ระวังโมไอ เมื่อพูดถึงสิ่งที่เร็วที่สุด The Flash เหรอไม่ ใช่ไอผีตัวนี้อยู่ในดรอนี่แหละมาไวไปไวแถมวกกลับมาด้วย ผมดูโฆษณาเกมรูปเป็น Fortnite แต่เขียนว่า GTA Mobile สรุปมันคือเกมอะไรวะกูเริ่มงงแล้วนี่สาเหตุที่ผมไม่ชอบใส่กางเกงยีนเพราะเวลาถอดมันจะติดอยู่ข้อเท้าแบบนี้ไงล่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะติดอะไรกันนักหนาออกยากด้วยทุกคนเคยเป็นไหมครับเมื่อเราเข้าห้องน้ำแต่ไม่ให้แมวเข้าไปด้วย
แง่เปิดประตูเดี๋ยวนี้กูอยากเข้าไปด้วยกูอยากดูมึงขี้
ภาพนี้เหมาะกับเสียงเพลงนี้มากเลยครับ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
เฮ้ยใส่อีกสักเพลงก็แล้วกันมันเหมาะดี
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ
สมกับเป็นเพลงวัยรุ่นสร้างตัวจริงๆ
คิวออเดอร์ที่256ค่ะ
มันถึงตาฉันแล้วสินะในเวลาที่ฉันจะไปรับออเดอร์อย่างภาคภูมิใจอะมาเลยครับผมคิวที่256ครับ
ชุดจิ้มจุ่ม199นั่งฟรีพร้อมชมบรรยากาศธรรมชาติ
เดี๋ยวทำไมหม้อจิ้มจุ่มมันรู้สึกแปลกๆวะแล้วบรรยากาศธรรมชาติดิมึงต้องกินในป่าด้วยใช่ไหม
ก็ฉลามนั้นชอบงับคุณ
ส่วนผมนั้นชอบรูดซับ
เอาเงินพวกแกมาให้หมดเดี๋ยวนี้ยกมือขึ้น
คุณหมอกำลังส่องจุลินทรีย์ที่อยู่ในเนื้อเซลล์ส่วนผมมันเหรอ
กูไม่รู้ส่องอะไรกูส่องสาวก่อน
คนที่ฉลาดที่สุดในห้องกำลังทะเลาะกันเรื่องคำตอบผมที่นั่งเออทั้งคาบแล้วคิดว่าจะกินอะไรดีตอนเที่ยง
กูจะกินอะไรดีวะ
ผมจับโปเกมอนได้ขนาดตัวของมัน 0.01 กิโลกรัม
มันตัวแค่เนี้ยมันทำไมมันตัวแค่นี้วะ
แบงค์20แชท
ให้เพื่อนช่วยไปส่งที่บ้านฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากกลับบ้าน
แล้วบ้านนายอยู่ไหนล่ะ
ก็บ้านนายไง
เอ้าอยู่ดีๆกูก็ได้แมวมาเลี้ยงกำแพงทาสีเพื่อหลอกตารถคันหนึ่งแถวนั้น <laughs> กูรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นผมกำลังตั้งใจนั่งสมาธิอย่างแน่วแน่ใครบางคนที่อยู่แถวนั้น
เป๊ะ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 
ผมเลี้ยงแมวเพราะสาเหตุบางอย่าง
นี่ไงสาเหตุที่ผมเลี้ยงแมวเวลาที่เมียผมไม่อยู่ผมจะให้แมวตัวนี้ไปค้นกระเป๋าเมียผมแล้วผมก็จะได้เงินไปเติมเกมยังไงล่ะสุดยอดไปเลยเจ้าเหมียว
ผมขอพรเจ้าที่ข้างทางเจ้าที่
ไม่สนขออะไรก็ไม่สน
ผมปวดฉี่เลยฉี่ข้างทางเจ้าที่
เฮ้ยมึงบังอาจมาฉี่ข้างทางกูเดี๋ยวกูตามยันบ้าน
ทำไมมันเร็วกว่าขอพรกูอีกวะนักเรียนที่ทำข้อสอบเสร็จภายใน5 นาที <laughs> กูเป็นโคตรเท่โคตรฉลาดเลยอาจารย์ที่นั่งคิดโจทย์ข้อสอบให้นักเรียนทั้งวันชิบหายเอ้ยกูนั่งคิดทั้งวันมึงแก้ภายใน5 นาทีนี่นักเรียนฉลาดกว่ากูอีกแล้วเนี่ยมนุษย์มาเยือนดวงจันทร์เหยียบพื้นดวงจันทร์ตั้งอุปกรณ์อย่างเท่ดวงจันทร์มาเยือนมนุษย์ตุ้มกูมาเยือนบ้างกูขอเหยียบพื้นโลกบ้างนี่คือโปรไฟล์บน Facebook โอ้โหหล่อหน้าคมอย่างเท่เลยวิดีโอคอลจากภาพ 4K เหลือ 144p ค้นหาใน Google ชุดนักเลงเฮ้ยทำไมมันมีแต่ชุด maid วะ
ดีนะไอชุดสุดท้ายนี่ก็ยังทรงคือๆอยู่
เฮ้ยเพื่อนเล่นเกมมันป่ะ
ได้เลยเพื่อน
ผมกดเริ่มเกมอาจารย์
จ้าเอตาเองเดี๋ยวเวลาเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมแล้วนะตาเองไม่
ครูวิทยาศาสตร์ครูคณิตศาสตร์ครูศิลปะครูสังคมครูภาษาไทยต่างก็ถ่ายรูปสวยๆครูคอม
กูจะเป็นคนถ่ายรูปให้มึงสวยเองขนมสปอนบัฟ
What the hell douche หนัง6อันแลก Emerald 1อัน Emerald 7อันแลกชุดหนังใน1ชุดฮึม มันคือธุรกิจยังไงล่ะ ในภาพโฆษณา มันจะมีตะแกรงที่สามารถตอกไข่ลงไป แล้วมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกได้ ผมสั่งซื้อแล้วนำมาทำเอง แช่กูได้รูปเอเลี่ยน คุณเคยกินทาโก้ไหม เวลากินแล้วมันหกลงไปข้างล่าง คุณก็สามารถนำทาโก้อีกอันมาวางไว้ข้างล่าง มันก็จะหล่นลงไปใส่ทาโก้ข้างล่าง คุณก็จะได้กินทาโก้2อันยังไงล่ะ กูเป็นคนอธิบายกูยังงงเลย นี่มันหมาในอวตารหรือเปล่าว่าทำไมมันตัวสีฟ้าจังเลยวะ หรือว่าเดินไปตกถังสีที่ไหนลูก ผมที่ทำอาหาร เฮ้ยทำไมมันนานเดือดจังเลยว่าหม้อเลยฮะ หันไปแป๊บเดียว โอ้โห เดือดจนล้นหม้อไปแล้ว เหมือนกับการทอดไข่อะครับเราเผลอแป๊บเดียวไข่ก็ไหม้ละ เมื่อคุณได้ดูรายการโทรทัศน์กับพ่อแม่และญาติในบ้าน MasterChef ก็ยังดีอยู่ ไทยรัฐทันข่าวปลดหนี้เรียบร้อยกู ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคว้ายเอากลัวไปจากที่นี่ <laughs> แมวเอเลียน รออาหารนานเกิน 15 นาที โปรดรำมวยไทยเพื่อเป็นสัญญาณให้พนักงานรับทราบ อาหารกูอยู่ไหน Free Fire ปี 2022 มาเล่น Free Fire กับไอ้บอมาเล่นบอ 720p ปี 2010 โอ้โห อย่างชัดเลย 720p ปี 2022 ทำไมคุณภาพกูเล่นเป็นขี้ขนาดนี้วะ ป้ายมันบอกให้เดินแบบนี้ ผมก็เดินแบบนี้ครับ ผมเป็นคนตรงๆ มาเริ่มร่ายรำกันดีกว่านะ
แกคิดว่าแกรำเก่งคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ฟลอเรนติโน
ยอดรักนักรำถ้าคุณจะใส่ส้นสูงอ่ะคุณทำแบบนี้ทาเล็บสีแดงแค่2อันแล้วเมื่อคุณใส่เข้าไปเขาก็จะเห็นเล็บของคุณแค่2อันนี่แหละเล็บอื่นเขาไม่เห็นหรอก พระเจ้าเกลียดฉันเป็นพิเศษ
ในอนิเมะอ่ะตอนที่เธอหลับบนโต๊ะเรียนน่ารักมากเลยนะ
君の虜にな
เดี๋ยวไอ้3ตัวเนี่ยมันน่ารักอยู่
แต่ไอ้ตัวด้านซ้ายล่างเนี่ยมันหมายความว่ายังไงวะ
ตื่นเช้าแสนสดใสเทซีเรียลกินดีกว่า บอกได้เลยว่าขี้แตก
เฮ้ยเพื่อนข้อสอบโคตรยากเลยว่ะโดยเฉพาะหน้าหลังอ่ะเพื่อน
ฮะมันมีหน้าหลังด้วยเหรอ
ติดศูนย์รอเลยงานนี้
หน้าเสาธง
โอ้ยอย่างกับทะเลทรายร้อนก็ร้อน
ห้องปกครองเฮ้ยทำไมแอร์มันเย็นยังว่าใครปรับอุณหภูมิลงวะ
ห้องคอมนี่แหละห้องเล่นเกมสำหรับชายชาตรีห้องน้ำคุณเป็น smoker นี่นะ
สโมสรพนักงานสูบยา
ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย